สวัสดีค่ะ เกษตรกาฬสินธุ์ป้าดี Channel วันนี้ป้าดีพาเข้าครัวเด้อ <laughs> จะมาทำน้ำพริกแคบหมูจ้า น้ำพริกแคบหมูกินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยอร่อยค่ะ อ่า อันดับแรกเราก็เอา ไอ้พวก อุปกรณ์ ต่างๆที่เราจะทำมันเนาะวัตถุดิบที่เรามีเนาะ เนี่ยป้าดีก็ได้แคบหมูมาแล้วก็ซื้อมาถุงละยี่สิบบาทก็มาทุบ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  เกือบละเอียดค่ะ แล้วก็เอาพริกขี้หนูที่มาจาก นานะคะ เลือกเอาลูกเล็กๆหน่อย มาเตรียมไว้แล้วก็ ในกระทะนะคะป้าดี กำลังผัด หอมหัวใหญ่แล้วก็หอมแดงค่ะ หั่นลูกเต๋าไว้แล้วก็ผัดค่ะ ผัดใส่น้ำมันพอขลุกขลิกค่ะ ป้าดีไม่เจียวนะคะ วันนี้ทุกทีป้าดีจะเจียวให้ฟูเลยวันนี้ป้าดีเอาแค่พอคั่วคั่วนะคะ ขลุกขลิกขลุกขลิกค่ะ จากนั้นป้าดีก็ จะ คั่วพริก นะคะ หลังจากที่ ป้าดีคั่วไอ้หอม เสร็จนะคะ อ่า คั่วหอมคั่วพริก คั่วมะเขือเทศนะคะ จากนี้เราก็จะมาผสมกันนะคะ เนี่ยแคบหมูป้าดีก็ได้ประมาณนี้ยี่สิบบาท ได้เยอะอยู่ ค่ะ จากนี้เราก็จะผสมกันค่ะ ค่ะ เมื่อเราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการผสมกันค่ะ ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะ น้ำปลาหวานข้นๆนะคะ ทำไว้ แล้วก็ ส่วนของพริกเราจะใส่ที่หลังนะคะ ใส่ มะเขือเทศ ใส่ หอมก่อนให้เขาเข้ากันดีก่อนนะคะ มาทำมันเลยค่ะ ป้าดีก็จะใช้ กระทะใบเดิมนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียกนี้ป้าดีใส่น้ำตาลทราย ไปสองช้อนเลยนะคะเนี่ย ใส่น้ำตาลทรายเข้าไปแล้ว แล้วก็ ตอนนี้เราก็จะ ไม่ไม่ใส่น้ำตาลอีกนะ ต่อมาก็ใส่มะเขือเทศค่ะ เราใส่มะเขือเทศเราก็จะ ใช้ ตะหลิว บี้บี้บี้เขาให้แตกนะคะเนี่ย แล้วก็จะใส่ ตามด้วย น้ำปลาหวานค่ะ ใส่น้ำปลาหวานเข้าไป น้ำปลาหวานหนืดๆข้นๆตักยากหน่อย จากนั้นก็ใส่ น้ำปลาค่ะ เติมน้ำปลาสักนิดหนึ่งเพื่อชิมดูแล้วเขามัน ยังไม่มีความเค็ม นะ แต่ไม่ใส่เยอะ เพิ่มเปรี้ยวลงหมดเลยค่ะ น้ำขามเปียกตะกี้เพิ่มไปหมดเลย อ่า หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ กำลังสวย บีบีมะเขือเทศให้เข้ากันค่ะ นี่เราใส่ เสร็จแล้วก็จะใส่ แคบหมูค่ะ แคบหมูนี่เป็นตัวเกือบสุดท้ายนะคะ ใส่แคบหมูเข้าไป คนให้เข้ากันนะคะ ใส่หมดเลย เพราะว่ามันเหลือหน่อยเดียวเนาะ <laughs> จะเหลือไว้ทำไมหน่อยเดียว เดี๋ยวน้ำใส่ก่อนค่ะ เพราะว่า ไอ้เจ้าแคบหมูนี่กินน้ำเก่งมากเลย ต้องเติมน้ำค่ะ น้ำมะขามเปียกไม่เพียงพอ เติมน้ำหน่อย ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ได้ที่แล้วชิมได้ค่ะเนี่ยเนี่ย สีสันน่ารับประทานมาก กลิ่นหอมก็หอม น่ากินมากเลยค่ะ สุกแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ นางเอก โรยลงไป นี่คือลูกโดดที่เราคั่วสุกแล้วนะคะ คั่วใส่น้ำขลุกขลิกค่ะ เพื่อให้พริกเขาสุก เสร็จแล้วเราก็จะได้น้ำพริก ที่อร่อยค่ะ น้ำพริกแคบหมูค่ะ อร่อยมากกินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ แล้วก็มี ผักแก้มมะเขือนะคะ พอดีก็เก็บมาจากนามะเขือ ลูกน้อยๆแล้วก็ดอกกระเจียวค่ะ เอามาลวก น้ำนะคะลวก พอสุกไม่ให้เละค่ะ แล้วก็ ทอดปลาทูด้วยตัวหนึ่ง อร่อยมากมากินด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจป้าดีด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาไปรับประทานอาหารด้วยกันค่ะวันนี้ เราก็จะรับประทานอาหารที่แสนจะแซ่บค่ะ อ๋อวันนี้ลืมบอก มีของหวานด้วยค่ะขนุนสุกพอดี มากินด้วยกันค่ะ ปลูกมันมันบ่เกิดกับเขาปลูกมันแล้ว มันบ่เกิด มันก็มีมัน มีคนปลูกอยู่แล้ว เจ้าปลูกหลาย แต่คนปลูก คือม่วงม่วง